Got it Survivor you got move 誰が勝ち抜けるか。どこにあるの果実に吹く強く強く。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Villain Ecology ของเหล่าตัวร้ายใน Kamen Rider Gaim เนื้อหาภายในคลิปอาจมีการสปอยเนื้อหาของภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่เอามา เนื่องจากเป็นการรวบรวมข้อมูลเพียงคนเดียว อาจมีการผิดพลาดหรือตกหล่นไป หากเพื่อนๆคนใดทราบข้อเท็จจริง สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Kamen Rider Gaim จะเป็นซีรีส์ Kamen Rider ลำดับที่ สิบห้า ของยุคเฮเซ โดยจะออกอากาศทางทีวีอาซาฮีตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม คศ สองพันสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน คศ สองพันสิบสี่ และในประเทศไทย เด็กได้นำเข้ามาออกอากาศทางช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม คศ สองพันสิบหก โดยจะมีเพลงโปรโมทที่เออ นั่นแหละ เราน่าจะรู้กันอยู่
ไก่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 พี่ไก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 ่หมูไก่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 แปลงร่างเป็นไรเดอร์ไก่หมู
ซึ่ง Kamen Rider Gaim นั้นจะมีจำนวนตอนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตอน และมี The Movie ที่เกี่ยวข้องด้วยกัน แปด เรื่อง ที วี Special สี่ ตอน และ Stage Show อีก ห้า เรื่อง โดยในขั้นตอนการผลิต Kamen Rider Gaim จะเป็นซีรีส์แรกในเฮเซเฟสสองที่มีไรเดอร์หลายตัวออกมาตั้งแต่เริ่มต้นซีรีส์ และเพื่อให้มีความแตกต่างจากซีรีส์ก่อนหน้า จึงมีการออกแบบที่แตกต่างออกไป โดยการใช้ผลไม้และชุดเกราะเป็นต้นแบบ และได้ใช้ส้มเป็นรูปแบบเริ่มต้นของไกมุ เนื่องจากผลไม้ดังกล่าวจะได้รับความนิยมในหมู่ของเด็กๆ และมีสีที่แตกต่างจากสีแดงของปีศาจนั่นเอง โดยในซีรีส์ Kamen Rider Gaim นั้น ในช่วงแรกจะกล่าวถึงการต่อสู้ของกลุ่มนักเต้นข้างถนน ที่จะใช้การเต้นและ Inves Game ในการตัดสินเพื่อที่จะชิงพื้นที่การเต้นของกลุ่มต่างๆ ซึ่งผู้คนเหล่านี้จะถูกเรียกว่า Beat Rider โดย Inves Game นั้นจะเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายจะเรียก Inves หรือสิ่งที่พวกเขาเข้าใจว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีเฉพาะในเกมออกมา เพื่อที่จะต่อสู้กันในเวทีประลองโฮโลแกรมจนได้ผู้ชนะโดยการเรียก Inves ออกมานั้นจำเป็นจะต้องมี Lockseeds อุปกรณ์ที่จะถูกนำมาออกจำหน่ายโดย Yggdrasill Corporation และเพื่อที่จะให้เข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆมากขึ้น เราจะมาทำความรู้จักกับ Yggdrasill Corporation กันก่อน Yggdrasill Corporation นั้นจะเป็นบริษัทนานาชาติขนาดใหญ่ที่มีสาขาอยู่ทั่วโลก เช่น ฝรั่งเศส จีน ออสเตรเลีย และญี่ปุ่น ซึ่งในญี่ปุ่นนี้เองก็จะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ Yggdrasil Tower ในเมืองซาวาเมะ ซึ่งจะให้บริการทุกสิ่งที่เมืองต้องการสำหรับการดำรงชีวิต ตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึงการดูแลสุขภาพและการศึกษา โดยสาเหตุที่ Yggdrasil เลือกเมืองซาวาเมะเป็นที่ตั้งนั้น เพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับ Helheim Forest หรือรู้จักกันในภายหลังว่าเป็นดวงดาวอีกดวงหนึ่ง ซึ่งจะเป็นดินแดนที่ปกครองโดยสายพันธุ์อย่างเฟชินมู ที่จะโดนบุกรุกโดยป่าเฮลเฮม โดยในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่สูญพันธุ์หรือกลายพันธุ์ไปเป็น Inves ผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนก็ได้พัฒนาตนเองให้กลายเป็น Over Lord Inves ที่มีความสามารถในการปกครองป่าเฮลเฮมได้ ซึ่งในเมืองซาวาเมะจะเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดรอยแยกมิติที่จะเชื่อมต่อไปยังป่าเฮลเฮมเกิดขึ้นได้มากกว่าที่อื่นๆ Helheim Forest หรือป่าเฮลเฮมจะเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นตามความเข้าใจของ Yggdrasill Corporation โดยมันจะเป็นป่าที่เป็นที่อยู่ของเหล่า Inves และจะมีผลไม้ลึกลับอย่าง Helheim Fruit อยู่ ซึ่งป่าเฮลเฮมนั้นมันดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะขยายตัวและแพร่พันธุ์เพื่อที่จะกลืนกินโลกใบนั้นๆที่มันอยู่ โดยมันจะส่งจิตวิญญาณของตนเองออกไปในรูปลักษณ์ให้เข้ากับโลกใบนั้นๆ เพื่อที่จะตามหาผู้ท้าชิงที่จะได้เป็นผู้ครอบครองผลไม้ต้องห้าม และจะได้กลายเป็นชายหรือหญิงแห่งการเริ่มต้น เพื่อที่จะกลายเป็นเทพเจ้าของโลกที่ถูกกลืนกินนั่นเอง ซึ่งรูปลักษณ์ที่จะปรากฏตัวให้เห็นในซีรีส์นั้น นั่นก็คือดีเจซาการะผู้ที่ออกอากาศการแข่งขัน Inves Game และจะคอยยุยงให้เหล่ามนุษย์ทำการต่อสู้กันเอง เพื่อที่จะตามหาผู้ท้าชิง และนอกจากนี้ซาการะยังเปิดเผยอีกว่าตัวเขานั้นมักจะถูกเรียกว่างูจากชาวเฟจินมูอีกด้วย โดยตัวเขานั้นจะสนใจเพียงแค่หาผู้ปกครองคนใหม่ให้กับป่าเฮลเฮม โดยไม่สนใจถึงความรู้สึกของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งวิธีการที่เขาเลือกใช้ก็ตาม Helheim Fruit มันคือผลไม้ที่จะเติบโตขึ้นในป่าเฮลเฮม โดยมันจะดูเหมือนกับผลไม้ปกติ แต่มันกลับมีความสามารถในการเปลี่ยน ดี เอ็น เอ และจิตใจของสิ่งมีชีวิตที่กินเข้าไปได้ มันจะทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นกลายเป็น Inves แต่เมื่อผู้ที่สวมใส่ Sengoku Driver ได้เก็บผลไม้เหล่านั้นไป ผลไม้เหล่านั้นก็จะกลายเป็น Lockseeds ซึ่งทั้ง Helheim Fruit และ Lockseeds นั้น มันจะเป็นอาหารที่โปรดปรานของเหล่า Inves แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้สวมใส่ Sengoku Driver พวกเขาก็มักจะถูกล่อลวงให้กินผลไม้เหล่านี้ และกลายพันธุ์เป็น Inves ในที่สุด แต่ปัจจัยนี้ก็อาจขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของแต่ละบุคคลด้วย Lockseed Lockseed จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เป็นแหล่งพลังงานของเหล่าคาเมนไรเดอร์ มันจะเป็นตัวแม่กุญแจที่มีพลังที่เกี่ยวข้องกับผลไม้ต่างๆ โดยมันจะทำการเรียกชุดเกราะและอาวุธของ Arm Rider และ Genesis Arm Rider ออกมา และมันยังมีความสามารถในการใช้เรียก Inves ออกมาได้อีกด้วย โดย Lockseed ตามธรรมชาตินั้น มันจะถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆ ตั้งแต่ D ถึง A ซึ่งจะแยกประเภทกับยานพาหนะเป็นคนละระดับกัน โดยระดับดังกล่าวจะถูกจัดจากความหายากในการพบเจอและพลังของ Lockseed ระดับ D จะเป็น Lockseed ที่พบเห็นได้ทั่วไป มันจะมีความสามารถในการเรียก Elementary Inves ออกมา ซึ่งจะถูกใช้ใน Inves Game ได้ และยังสามารถทำหน้าที่เป็นเหมือนแหล่งอาหารเมื่อใช้กับ Sengoku Driver ได้ ระดับ C ถึง B จะมีพลังในการเรียกชุดเกราะของ Arm Rider เพิ่มขึ้นมา ระดับ A จะมีพลังในการเรียก Inves ระดับสูงเพิ่มขึ้นมา และมันจะไม่สามารถแตกหักได้ และยังมี Lockseeds ประเภทยานพาหนะที่โดดเด่นด้วยการออกแบบที่มีธีมพื้นฐานมาจากดอกไม้ ซึ่งยานพาหนะเหล่านี้จะมีความสามารถในการเดินทางเข้าไปในป่าเฮลเฮมโดยการสร้างรอยแยกของมิติขึ้นมาได้ นอกจากนี้ Yggdrasil ยังสามารถสร้าง Lockseed เทียมที่ทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบที่เรียกว่า Energy Lockseed จะเป็น Lockseed ที่สามารถใช้งานได้โดย Genesis Driver เท่านั้น แม้ว่าจะมีในบางกรณีที่มันถูกใช้โดย Sengoku Driver ที่ได้ติดตั้ง Genesis Core ไปแล้วก็ตาม Inves จะเป็นสัตว์ประหลาดที่อาศัยอยู่ในป่าเฮลเฮม มันจะคอยปกป้อง Helheim Fruit ที่เป็นแหล่งอาหารเพียงอย่างเดียวของตนจากผู้บุกรุกต่างๆ โดย Inves นั้นจะกำเนิดขึ้นมาด้วยการที่สิ่งมีชีวิตไปกิน Helheim Fruit เข้าไปแล้วเกิดการกลายพันธุ์ โดยการกลายพันธุ์ในแต่ละครั้ง มันก็จะกลายเป็น Inves ระดับต่างๆ และ Inves เหล่านี้ยังมีไวรัสอยู่ภายในร่างกาย หากพวกมันสามารถสร้างบาดแผลให้กับมนุษย์ได้ในการโจมตี ผู้ที่ถูกโจมตีนั้นก็จะมีพืชจากเฮลเฮมงอกขึ้นมาจากบาดแผล ทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรง และมีแนวโน้มที่จะกลายพันธุ์เป็น Inves ในภายหลัง โดย Inves จะมีระดับต่างๆ ดังนี้ Elementary Inves Inves ระดับล่างที่สามารถเรียกได้โดย Lockseed ในการแข่งขัน Inves Game เพื่อที่ใช้ในการต่อสู้กับ Arm Rider หรือ Inves ตัวอื่นๆของคู่ต่อสู้ โดยในตอนแรกพวกมันจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่ามนุษย์ แต่ถ้าหากพวกมันโดยเรียกออกมาโดย Arm Rider พวกมันก็จะมีขนาดใหญ่เท่ากับมนุษย์ ด้านพลังและความสามารถ Elementary Inves นั้น มันจะมีสีที่แตกต่างกันไปสามสี ได้แก่สีฟ้า สีเขียว และสีแดง แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการต่อสู้ โดยบางตัวอาจจะมีการวิวัฒนาการทำให้มันงอกปีกออกมาและสามารถบินได้ Elementary Inves นั้นพวกมันจะปรากฏตัวตั้งแต่ฉากเปิดเรื่องในสงครามระหว่างเหล่าไรเดอร์นั่นเอง และมันจะปรากฏตัวอีกครั้งในการแข่งขัน Inves Game ซึ่งหลังจากนั้นพวกมันก็จะปรากฏตัวออกมาตลอดทั้งซีรีส์ในฐานะของตัวประกอบหรือร่างตั้งต้นของระดับต่อๆไป Advanced Inves Inves ระดับสูงที่สามารถเรียกได้โดย Lockseeds ระดับ A ในการแข่งขัน Inves Game โดยที่มันจะมีขนาดตัวพอๆกับมนุษย์ และบางตัวอาจเกิดมาจากการที่ Elementary Inves นั้นได้กิน Lockseed เข้าไปและเกิดการวิวัฒนาการ หรือเกิดจากการที่มนุษย์กิน Helheim Fruit เข้าไปแล้วเกิดการกลายพันธุ์ และจากการอ้างอิงข้อมูลจาก Yggdrasil ที่ได้มีการบอกไว้ว่ามนุษย์ที่ได้กลายเป็น Inves ไปแล้วนั้น พวกเขาจะสูญเสียความรู้สึกนึกคิดไป และถึงแม้ว่าพวกเขาจะกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้ชั่วคราว แต่ก็จะมีนิสัยของสัตว์ร้ายเข้ามาแทนที่ และถ้าหาก Inves ระดับสูงได้กิน Lockseed เข้าไปอีก พวกมันก็จะพัฒนาร่างเป็นร่าง Evolve ได้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปกันด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ที่เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงเลย
あの日帰る途中、君と二人笑いながら手をつないで。